ว่านับตั้งแต่ชุดใหญ่จนถึงชุดเยาวชนอย่างรุ่น U ยี่สิบสาม และ U ยี่สิบสาม รุ่นอายุน้อย ยังคงต้องเผชิญกับการแข่งขันที่เข้มข้นทั้งจากคู่แข่งรอบบ้านและจากภูมิภาคในศึก ชิงแชมป์เอเชีย U ยี่สิบสาม U ยี่สิบสาม Asian Championship รวมถึงในการแข่งขันอย่าง SEAgames ที่แฟนบอลไทยเฝ้าติดตามอย่างใจจดใจจ่อ ในระดับชุดใหญ่ทีมชาติไทยภายใต้การกำกับของมาซาทาดาอิชิอิที่เข้ามาทำหน้าที่หลังการปลด มาโนโพลกิ้ง เริ่มมีการวางทิศทางเพื่ออนาคตมากขึ้น โดยมุ่งสร้างการเปลี่ยนผ่านของนักเตะ สร้างนักเตะดาวรุ่งและเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันระดับเอเชียและระดับโลก ยกตัวอย่างสถานการณ์ล่าสุดมีการเรียกเก็บตัวผู้เล่น ยี่สิบสาม คนเข้าค่ายฝึกซ้อมเป็นชุดเตรียมพร้อมก่อน FIFADay และการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ซึ่งบ่งบอกว่าสมาคมฟุตบอลไทยและผู้เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการเตรียมทีมมากขึ้น อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันและความสม่ำเสมอยังเป็นประเด็นที่ต้องเร่งแก้ไข เช่นการพลาดนักเตะสำคัญอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ในเกมสำคัญเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ส่งผลต่อขุมกำลังของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในระดับเยาวชนโดยเฉพาะชุด U ยี่สิบสาม และรุ่นเล็กลงไปฟุตบอลไทยก็เริ่มมีการปรับระดับและเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เช่นชุด U สิบเจ็ด ของไทยเคย พลิกเฉือนอินเดีย และคว้าแชมป์กลุ่มเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียได้ เมื่อมองกลับมาที่ลีกในประเทศอย่าง ThaiLeague หนึ่ง ThaiLeague หนึ่ง ก็ย่อมมีบทบาทสำคัญในการผลิตนักเตะให้ทีมชาติ ทั้งจากการพัฒนาผู้เล่นและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของลีกเองเพื่อให้พร้อมรองรับการเติบโตของฟุตบอลไทยในอนาคต เมื่อพูดถึงชื่อผู้เล่นที่แฟนบอลไทยรู้จักดี นอกเหนือจากชนาธิปสรงกระสินธ์แล้วยังมีธีราทรบุญมาทันและธีรศิลป์แดงดาซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำของทีมชาติไทยมายาวนาน รวมถึงกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ที่เคยรับบทผู้รักษาประตูสายเลือดไทยที่ได้รับความสนใจในระดับสโมสรและทีมชาติ ธีราทรบุญมาทันเคยให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขัน คิงส์คัพ คิงส์คัพ ว่าถึงแม้จะเป็นเพียงรอบชิงอันดับ สาม แต่ก็ถือว่าเป็นถ้วยสำคัญสำหรับทีมชาติไทย และทีมพร้อมจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อแฟนบอลไทย นอกจากผู้เล่นแล้วสมาคมที่กำกับดูแลฟุตบอลไทยอย่าง สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมฟุตบอลไทย มีบทบาทสำคัญต่อการกำหนดนโยบาย การพัฒนาเยาวชน และการร่วมมือกับองค์กรระดับเอเชียอย่าง Asian Football Confederation เอ เอฟ ซี ซึ่งกำหนดกฎระเบียบต่างๆ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานทวีปเช่นเรื่องสนามแข่งขันและผู้เล่นดาวรุ่ง เมื่อขยายภาพมาที่สนามแข่งขันและบริบทในภูมิภาค เช่นศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่น U ยี่สิบสาม ทีมไทยต้องเผชิญกับคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงมากขึ้น ทั้งจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอุซเบกิสถาน ซึ่งส่งผลให้การวิเคราะห์แท็กติกและการเตรียมทีมต้องละเอียดมากกว่าเดิม วิธีการพัฒนา ยุคใหม่สำหรับทีมชาติไทยนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่การเรียกตัวผู้เล่นชุดใหญ่เท่านั้น แต่รวมถึงการสร้างรุ่นต่อไปอย่าง U ยี่สิบสาม และ U ยี่สิบสาม ให้พร้อมขึ้นมาทดแทนได้ทันเวลา โดยใช้เครื่องมือหลายด้านเช่นการติดทีมเยาวชนไปแข่งขันต่างประเทศ ฝึกซ้อมภายใต้ระบบสโมสรที่มีมาตรฐานสูง และปรับวิธีคิดว่า ทีมชาติไม่ใช่แค่ชุดใหญ่แต่คือโครงสร้างของนักฟุตบอลที่เดินทางตั้งแต่รุ่นเยาวชนจนถึงชุดใหญ่ นอกจากนี้ตัวแทนของทีมชาติโน้มน้าวให้แฟนบอลร่วมแรงร่วมใจผ่านแฮชแท็กต่างๆ อย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างศึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TogetherAsOne เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Changsuek ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจให้แฟนบอลมีส่วนร่วมและรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทีม หากมองย้อนกลับไปยังอดีตซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหนึ่งในเฮดโค้ชที่แฟนบอลไทยยังจดจำได้ดี มีการจัดทีมในดวงใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะไทยยุคต่อมา อย่างไรก็ดีสิ่งที่ยังถือเป็นปัญหา และต้องได้รับการปรับปรุงอย่างจริงจังคือ ความสม่ำเสมอของผลการแข่งขันความแข็งแกร่งของคู่แข่งในระดับเอเชีย และการที่ไทยนั้นยังต้องไล่ตามมากว่าการเป็นผู้นำ ในหลายเกมทีมชาติไทยยังแพ้ทีมที่ก่อนหน้านี้เคยมองว่าจะสู้ได้ ซึ่งส่งสัญญาณว่าแผนพัฒนาอาจยังไม่ครบวงจรหรือยังขาดบางมิติ ในมิติของ U ยี่สิบสาม และเยาวชนความท้าทายคือการสร้างระบบผู้เล่นที่ข้ามผ่าน ได้จากกลุ่มเยาวชนสู่ชุดใหญ่โดยไม่สูญเสียศักยภาพหรือพลาดการพัฒนาไปกลางทาง การที่ไทยเคยผ่านเข้ารอบคัดเลือก U สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียได้เป็นสัญญาณที่ดีว่ามีศักยภาพและถ้าสามารถรักษาฐานนักเตะและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อนาคตฟุตบอลไทยอาจมีบทบาทในระดับภูมิภาคและระดับเอเชียมากขึ้น ทั้งนี้ต้องไม่ลืมว่าลีกภายในประเทศ คือรากฐานของความสำเร็จหาก ThaiLeague หนึ่งสามารถผลักดันให้สโมสรไทยมีมาตรฐานทางด้านวิชาชีพ การฝึกซ้อมสภาพสนามและระบบเยาวชนก็จะเป็นการส่งนักเตะที่มีคุณภาพเข้าสู่ทีมชาติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จของทีมชาติไทยในระดับที่สูงขึ้น สรุปแล้วเส้นทางของฟุตบอลไทยทั้งในระดับทีมชาติชุดใหญ่ชุด U ยี่สิบสาม และระบบเยาวชนยังอยู่ในช่วง การปรับตัว และการพัฒนา แม้จะมีชื่อเสียงและแรงสนับสนุนจากแฟนบอลอย่างกว้างขวาง แต่การเปลี่ยนผ่านจริงจังในด้านโครงสร้างและระบบแข่งขันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับช้างศึกแฟนบอลไทยคาดหวังว่าจะได้เห็นผลงานที่สม่ำเสมอขึ้น มีการคว้าแชมป์หรือทำผลงานโดดเด่นในระดับเอเชีย และไม่ใช่เพียงการเข้าร่วมแข่งขัน แต่คือการไปถึง รอบลึก และการแข่งขันที่มีประสิทธิภาพ หากคุณสนใจเจาะลึกในหัวข้อใดเป็นพิเศษ เช่นวิเคราะห์ผู้เล่นชนาธิปสรงกระสินธ์ ธีราทรบุญมาทัน เถนศิลป์แดงดา หรือส่วนของลีกไทยและการพัฒนา U ยี่สิบสาม ผมสามารถจัดเนื้อหาเจาะลึกเพิ่มเติมให้ได้เลยครับ